เรื่องของการตายของแหม่มสาวชาวรัสเซียคนหนึ่งที่ตกคอนโดย่านแถวป่าตองจังหวัดภูเก็ตปริศนาฮะคือตายแบบปริศนามันมีเงื่อนงำเพราะว่าตำรวจไปตรวจสอบศพแล้วเนี่ยศพของแหม่มสาวคนนี้เหมือนกำกระจุกผมอยู่เส้นใหญ่พอสมควรเลยทีเดียวฮะ
ครับผมเหตุการณ์เนี่ยนะฮะเกิดขึ้นแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์เนี่ยนักท่องเที่ยวสาวรายนี้เป็นชาวรัสเซียชื่อว่านางสาวเยฟเจเนียนะครับเซเมียโนวาอายุ สามสิบเจ็ด ปีครับเธอเดินทางมาที่จังหวัดภูเก็ตจริงๆเนี่ยตั้งแต่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์แล้วปรากฏว่าคืนที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมครับเจ้าหน้าที่ไปพบศพของเธอเนี่ยนะฮะตกคอนโดชั้นแปดครับคุณผู้ชมครับใจกลางเมืองป่าตองที่จังหวัดภูเก็ตเนี่ยแหละโดยสภาพศพของ นางสาวเยฟเจเนียเนี่ยนะฮะหรือว่าแหม่มสาวชาวรัสเซียรายนี้เนี่ยอยู่ในชุดเดรสสีน้ำเงินเข้มมีลวดลายสีแดงสภาพคว่ำหน้าศีรษะเลือดอาบและที่เป็นปริศนาก็คือว่ามือขวาของเธอเนี่ยกำเส้นผมสีดำกระจุกใหญ่ครับคุณผู้ชมเบื้องต้นเนี่ยตำรวจก็เลยคาดปมสาเหตุการเสียชีวิตไว้สามประเด็นด้วยกันหนึ่งคืออาจจะเกิดจากอุบัติเหตุครับในระหว่างที่นักท่องเที่ยวรายนี้เนี่ยกำลังออกไปยืนชมวิวยามค่ำคืน สองอาจจะเป็นการฆ่าตัวตายหรือสามอาจจะเป็นการฆาตกรรมครับที่เกิดจากการทะเลาะวิวาท คือสิ่งที่น่าสนใจก็คือตำรวจเนี่ยพบหลักฐานสำคัญก็คือในมือของตัวแหม่มสาวชาวรัสเซียรายนี้เนี่ยมีเส้นผมครับที่อยู่ในมือของผู้เสียชีวิตซึ่งตอนนี้เป็นปริศนานะฮะว่าเส้นผมที่ว่านี้เป็นของใครรวมทั้งเมื่อไปตรวจสอบภายในห้องพักของแหม่มสาวรายนี้พบว่าในห้องพักเนี่ยมีขวดและแก้วเหล้าวางอยู่ครับตำรวจก็เลยมีการคาดว่าน่าจะมีการตั้งวงดื่มเหล้ากันกับเพื่อนๆก่อนจะเกิดเหตุสลดจากการสืบทราบของตำรวจพบว่าตลอดทั้งคืนวันนั้นเนี่ยนะครับในคืนวันเกิดเหตุเนี่ยมีเพื่อนอยู่กับผู้เสียชีวิตสามคนครับเป็นชายชาวอเมริกันหนึ่งคนหญิงรัสเซียหนึ่งคนและชายชาวจอร์แดนหนึ่งคนชื่อว่านายอาเมกอายุ ยี่สิบเก้า ปีครับซึ่งผู้ต้องสงสัยทั้งหมดนะครับตอนนี้ตำรวจเนี่ยคุมตัวไปไว้นะครับที่สนามบินนานาชาติภูเก็ตครับไปควบคุมตัวได้ที่สนามบินภูเก็ตเพราะอะไรรู้ไหมฮะทั้งสามคนกำลังจะหลบหนีครับผม
ตำรวจเปิดเผยนะครับบอกว่าสำหรับการสอบปากคำผู้ต้องสงสัยทั้งสามคนนะครับที่เป็นเพื่อนของแหม่มสาวชาวรัสเซีย ไม่ให้ความร่วมมือเลยฮะคือทั้งสามคนขอพบกับเจ้าหน้าที่สถานทูตรัสเซียอย่างเดียวก่อนที่จะให้ปากคำนะครับซึ่งเอาจริงๆมันก็สามารถทำได้ตามสิทธิ์ของกฎหมายเขานะฮะเบื้องต้นตำรวจก็ได้ให้สิทธินั้นนะครับกับทั้งสามคนแล้วก็บอกว่าจะใช้สิทธิ์เหมือนกันในการควบคุมตัวทั้งสามคนตามระยะเวลาของกฎหมาย ต้องบอกแบบนี้ครับคุณผู้ชมฮะเพื่อนทั้งสามคนนะครับที่เป็นคนฝรั่งทั้งหมดเลยนะฮะยังไม่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่นะครับที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาก็เป็นเรื่องของการที่ทั้งหมดร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทห้ากัญชาไว้ในครอบครองนะครับเพราะว่าตำรวจเนี่ยไปพบหลักฐานชิ้นนี้ตรงระเบียงห้องเกิดเหตุครับเนี่ยฮะไปเจอกัญชานะครับ รวมไปถึงยังไปเจอถุงยาอนามัยตกอยู่หนึ่งชิ้นแล้วก็ซองถุงยาอนามัยสีดำตกอยู่ด้วยครับเนี่ยฮะอยู่ในห้องเลยนะครับ คือตอนนี้นะครับก็ต้องปล่อยให้ตำรวจทำหน้าที่ไปนะครับในการรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดนะครับซึ่งตำรวจยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งไปเลยนะครับ ขณะเดียวกันครับ นายอาเมดนะครับที่บอกว่าเป็นชาวจอร์แดนหนึ่งคนเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาจะขอสิทธิ์ในการที่จะให้การหรือว่าไม่ให้การนะครับแล้วก็จะปรึกษาทนายความด้วยเรื่องนี้เองเนี่ยมันเป็นสิทธิ์ของเขานะฮะที่สามารถทำได้ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งหรือว่าเป็นคนไทยนะครับก็สามารถใช้สิทธิ์ที่จะให้การหลังจากที่ได้เจอทนายแล้วก็เป็นไปได้เหมือนกันแหละฮะคือหลายๆคนก็ถามฮะบอกว่าเอาตอนนี้เขาปลดล็อกกัญชาแล้วไม่ใช่หรอคุณตวยแล้วทำไมเนี่ยตำรวจถึงไปจับพวกฝรั่งทั้งสามคนนี้ได้อีกคือประเด็นมันอยู่ตรงนี้ฮะคุณผู้ชมฮะแม้ว่าเดี๋ยววันที่เก้ามิถุนายนจะมีการปลดล็อกเรื่องของ สารเสพติดบางอย่างเนี่ยโดยเฉพาะยาเสพติดให้โทษประเภทที่ห้าแล้วก็ตามฮะแต่ต้องบอกแบบนี้ครับบอกว่า มันไม่ได้ปลดล็อกทั้งหมดคือพูดง่ายๆว่าเขาปลดล็อกเพื่อให้ประโยชน์ทางการแพทย์นะครับพวก Health Medical นะครับรวมไปถึงประโยชน์ทางเศรษฐกิจทางอุตสาหกรรมกลุ่มเครื่องสำอางสมุนไพรอาหารนะครับส่งเสริมการวิจัยนวัตกรรมนะครับแต่ไม่ได้ปลดล็อกเรื่องของยาเสพติดในการที่จะไปเสพฮะคุณผู้ชมฮะต้องบอกแบบนี้บอกว่าเขาบอกแบบนี้นะครับตัวบทกฎหมายว่า ถ้าสมมติว่า สารสกัดจากพืชกัญชาหรือว่ากัญชงที่มีสาร ที เอช ซี นะฮะซึ่งเป็นสารที่อยู่ในพวกกัญชาเนี่ยแหละครับ เกินกว่า ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ยถือว่ามีความผิดอยู่นะแล้วก็บอกว่าเอาจริงๆเนี่ยเขาปลดล็อกอย่างที่ผมบอกไปเรื่องของทางการแพทย์เรื่องของสุขภาพอะไรเท่านั้นเองแต่ถ้ามีการสูบและเขาสืบทราบมาได้ว่าไอ้ปริมาณกัญชาที่มันอยู่ในสิ่งที่เราสูบหรือว่าเราเสพเนี่ยมันเกินกว่า ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ สำหรับสาร ที เอช ซี เนี่ยมันยังมีความผิดอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คือหนึ่งมันผิดอยู่แล้วฮะเพราะว่ามันยังไม่ถึงเวลาปลดล็อกเลยมันปลดล็อกวันที่เก้ามิถุนาแต่ถ้าสมมติว่าเลยวันที่เก้ามิถุนาไปก็ตามถ้าคุณเนี่ยเสพเพื่อให้มันเป็นยาเสพติดเนี่ยคุณก็ยังผิดอยู่ดีฮะ
ครับก็เดี๋ยวว่ากันตามกฎหมายแล้วกันนะฮะว่าตกลงแล้วทั้งสามคนนี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของแหม่มชาวรัสเซียรายนี้หรือไม่นะฮะแล้วก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของการใช้กัญชาหรือไม่นะครับคุณผู้ชมครับ
ข่าวช่องแปดครบเครื่องเคียงข้างครอบคลุม